ส่วนความเคลื่อนไหวของกลุ่มเครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติในวันนี้นะคะ ก็ยังคงปักหลักกันที่ตลาดสดเทศบาลสองอำเภออรัญญประเทศค่ะ โดยคาดว่าในช่วงบ่ายวันนี้จะมีการเคลื่อนไหวไปชุมนุมที่อำเภอโคกสูงค่ะ กลุ่มคนไทยหัวใจรักชาติประมาณ สองร้อย คนยังคงปักหลักที่บริเวณตลาดสดเทศบาลสองข้างด่านศุลกากรอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว พร้อมกันที่จะผลัดกันขึ้นกล่าวปราศัยนะคะ โดยมีการโจมตีการทำงานของรัฐบาลที่ปล่อยให้กัมพูชาจับกุมตัวคนไทยทั้ง เจ็ด คน ซึ่งล่าสุดกลุ่มแกนนำได้อยู่ระหว่างการหารือถึงแนวทางในการเคลื่อนไหว และการขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่เพื่อขอเข้าไปดูพื้นที่จุดที่ เจ็ด คนไทยนั้นถูกทางการกัมพูชาควบคุมตัว โดยเบื้องต้นคาดว่าเจ้าหน้าที่อาจจะอนุญาตให้เฉพาะแกนนำเข้าไปได้ค่ะ
ขณะที่เมื่อช่วงเย็นวันนี้นะคะนายสมบูรณ์ทองบุราณนายสุนทรรักรงนายทศพลแก้วทิมาแกนนำกลุ่มคนไทยหัวใจรักชาติก็เป็นตัวแทนเข้าพบนายสานิตนาคสุขศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วพลตรีวลิตโรจนภักดีผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาที่ศาลากลางจังหวัดสระแก้วค่ะเพื่อที่จะหารือและชี้แจงให้ทราบว่าการมาในครั้งนี้เพื่อรวมตัวกันเรียกร้องให้ทางกัมพูชาปล่อยตัวคนไทยทั้งเจ็ดคนและห้ามไม่ให้ชาวกัมพูชาลุกล้ำอธิปไตยของฝั่งไทยนะคะ ทางด้านชาวอำเภอโคกสูงก็เตรียมรวมตัวกันที่บ้านโนงหมากมุ่นอำเภอโคกสูงซึ่งนายยุทธนานุชนาถนายอำเภอโคกสูงก็ได้มีการจัดเตรียมสถานที่ไว้ให้นะคะเพื่อป้องกันการกระทบกระทั่งกันระหว่างคนไทยหัวใจรักชาติที่อาจจะเคลื่อนตัวไปที่อำเภอโคกสูงเนื่องจากชาวบ้านเองไม่พอใจที่มีการออกมาเคลื่อนไหวและก็ยืนยันว่าในพื้นที่เองไม่เคยมีปัญหาระหว่างกันมีแต่คนอื่นที่มาสร้างความเดือดร้อนไว้ให้ค่ะ
ส่วนบรรยากาศบริเวณชายแดนที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะคะ ก็มีการปิดช่องทางชายแดน ตั้งแต่เขตพื้นที่ชายแดนบ้านป่าไร่อำเภออรัญญประเทศอำเภอโคกสูง และอำเภอตาพระยา ยกเว้นจุดผ่อนปรนการค้าบึงตากวนอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว แล้วก็ห้ามคนไทยและกัมพูชาลักลอบเดินทางข้ามแดนด้วยนอกจากนี้ยังสั่งห้ามรถยนต์ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องวิ่งเข้าถนนสีเพนซึ่งเป็นถนนเลียบแนวชายแดนตั้งแต่ตำบลป่าไร่ ตำบลตาพระยา จังหวัดสระแก้ว โดยมีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสอง คอยลาดตระเวนตลอดแนวถนนสีเพนค่ะ